2 โครินธ์บทที่ 4 ข้อที่1ถึง18นะครับในข้อที่1บอกว่าเพราะเหตุนี้เมื่อเรามี พันธกิจนี้ โดยได้รับพระเมตตาเราจึงไม่ย่อท้อนะครับ ข้อ2ว่าเราได้ละทิ้งการกระทำต่างๆที่แอบแฝงและน่าอับอายไปแล้ว เราไม่ใช้อุบาย และไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้านะครับ แต่โดยการเปิดเผยความจริง เราเสนอตัวเรา ต่อมโนธรรมของทุกคนเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า เอเมน นะครับก็สิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจโครินธ์เวลานี้ก็พูดถึงความตั้งใจเนาะเพราะว่าแสดงออกถึงความตั้งใจสื่อถึงจิตใจของอาจารย์เปาโลเองที่ ตั้งใจที่จะอยู่ในงานรับใช้ของพระเจ้านะครับพันธกิจโดยได้รับพระเมตตาใช่ไหมครับก็ อาจารย์เปาโลรู้ว่าได้อยู่ในพระราชกิจของพระเจ้า ด้วยพระเมตตาของพระเจ้า นะครับก็สิ่งที่อาจารย์เปาโลหนุนใจก็คือว่าไม่ย่อท้อนะครับเราก็สามารถที่จะเลียนแบบอาจารย์เปาโลได้ใช่ไหมครับในข้อที่1ที่อาจารย์เปาโลว่าเราไม่ย่อท้อนะครับ สิ่งที่อาจารย์เปาโลพูดต่อมา อาจารย์เปาโลทิ้งสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นการแอบแฝงที่น่าอับอายนะครับ ไม่ได้มีอุบายอะไรทั้งสิ้นนะครับซึ่งณเวลานั้นที่โครินธ์เนี่ย มันอาจจะมีคนที่เข้ามาสอนแบบแอบแฝง เข้ามาสอนแบบ คือ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์อะไรอย่างนี้เยอะนะครับมีผู้สอนเทียมเท็จเยอะแต่อาจารย์เปาโลพยายามพูดให้เขาเห็นว่าอาจารย์เปาโลเข้ามา ไม่ได้มีอะไรแอบแฝงทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้บิดเบือนพระวจนะของพระเจ้าเลย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้รับใช้พระเจ้า นะครับดังนั้นเราต้องรักษาท่าทีในใจของเราตลอดใช่ไหมครับที่เราจะไม่มีอะไรแอบแฝงและที่สำคัญ บิดเบือนพระวจนะไม่ได้นะครับ ดังนั้นเปิดเผยความจริงเสนอตัวเราใช่ไหมคือสิ่งที่อาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าเสนอตัวเรา เปิดเผยความจริงและเสนอตัวเราต่อมโนธรรมของทุกคนทุกคนสัมผัสได้ในจิตสำนึกของเขาในมโนธรรมส่วนลึกๆของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์เปาโลรู้ว่าอาจารย์เปาโลอยู่ต่อหน้าพระเจ้าใช่ไหมครับดังนั้นเรารับใช้พระเจ้าให้เราตระหนักว่าเราอยู่ต่อหน้าพระเจ้า แล้วเราก็จะรับใช้พระเจ้าด้วย หัวใจที่ ให้พระเกียรติเป็นของพระเจ้าไม่ใช่ให้เกียรติเป็นของเรา นะครับเมื่อเราเป็นผู้รับใช้ที่ดีเราจะไม่ได้หวังที่จะได้รับการยกย่องในโลกนี้เลย เราไม่ได้หวังที่จะได้รับคำชมในโลกนี้แต่เราตั้งใจที่จะ ถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับข้อ3ว่าแต่ถ้าแม้ข่าวประเสริฐของเรา ยังถูกปิดบังไว้อีก ก็ถูกปิดบังไว้จากพวกที่กำลังจะพินาศนะครับ มีคนปิดกั้นข่าวประเสริฐมีคนคอยขัดขวางข่าวประเสริฐนะครับพวกนี้ กำลังจะพินาศนะครับพระคำของพระเจ้าบอกนะ
อืม
ก็นะครับ
คน
ก็เราอาจจะเจอนะครับอาจจะเจอแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไม่ย่อท้อใช่ไหมครับถ้าเราเจอคนประเภทนี้นะครับ ไม่แน่วันหนึ่งเขาอาจจะเลิกขัดขวางก็ได้เขาอาจจะไม่เชื่อกับเราก็ได้นะครับข้อที่4ว่าคือในกรณีของพวกเขาและของยุคนี้ได้ทำให้ความคิดของคนที่ ไม่เชื่อ มืดมนไป เพื่อไม่ให้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐคือเรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้ทรงเป็นพระฉายาของพระเจ้านะครับ พระของยุคนี้ นะครับ ทำให้ความคิดของคนมืดมนไปมืดบอดไปนะครับ พระของยุคนี้ก็คือ ซาตานนั่นแหละครับ ซาตานมันก็อาศัย สิ่งต่างๆที่ดูเหมือนดีใช่ไหมครับ มันก็หลอกล่อให้คนไปกราบไหว้นมัสการสิ่งต่างๆที่คิดว่าเป็นสิ่งดี เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับพระของยุคนี้นะครับซึ่งขอบคุณพระเจ้าที่เรา ไม่ได้ไปอยู่ในจุดนั้นแล้วใช่ไหมครับก็เป็นเรื่องที่อัศจรรย์นะ
อืม
คือลองนึกดูนะว่าสมัยก่อนเนี่ย คือตอนที่เรายังไม่เชื่อพระเจ้าเนี่ยมันเหมือนกับโดนครอบงำเลยใช่ไหมครับ โดนครอบงำในความคิด
ค่ะ
เมื่อถึงผมสังเกตดูผมนะเวลาถึงเทศกาล เวลาถึง อันนี้ผมมองย้อนตอนที่ผมยังไม่เชื่อนะ คือเวลามีเทศกาลหรือมีงานอะไรนี่ในใจมันจะฮึกเหิมนะรู้สึกตื่นเต้นนะ
เออ
รู้สึกตื่นเต้นอยากไปร่วมงานอยากไปอันนั้นอันนี้นะ
วันนะสิ
นั่นคือมันโดนครอบงำ คือความทำให้ความคิดของคนมืดบอดไปนะครับคนที่ไม่เชื่อก็มืดมนไป นะครับ
อืม
เพื่อมันก็ปิดบังอ่ะมันปิดบังเพื่อไม่ให้คนได้ยินข่าวประเสริฐไม่ให้คนได้รู้จักกับพระเจ้านะครับนั่นคือสิ่งที่ซาตานมันทำอยู่แล้วนี่คืองานของมันเลยแหละนะครับดังนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่เราจะ ไปประกาศแล้วเขาจะเชื่อเลยขอบคุณพระเจ้านะเวลาที่มีคนเชื่อแล้วก็เชื่อจริงๆเนี่ยผมรู้สึกโอ้โห ตื่นเต้นมากแสดงว่าพระเจ้าเลือกเขาจริงๆอะนะครับพระเจ้าก็เปิดตาใจเขา นะแต่ว่า เมื่อกี้ผมกำลังพูดถึงว่าผมใช่ไหมตอนที่ผมไม่เชื่อพระเจ้า คือมันเป็นอะไรที่แบบผมมันนึกย้อนกลับไปแล้วโอ้ขอบคุณพระเจ้ามากรู้สึกตื่นเต้น เอาแค่อย่างเช่นงานปีใหม่งานสงกรานต์อยู่โหตื่นเต้นมากครับผม ตื่นเต้นมากเอาแค่งาน เทศกาลประจำอำเภออย่างนี้งานงิ้วอะไร
อืม
ผมยังตื่นเต้นเลยนะเตรียมตัวออกไปเที่ยวออกไปอะไรเงี้ย โดนครอบงำนะครับ เห็นแล้วเห็นทุกวันนี้นี่ยิ่งหนักกว่าเดิมนะผมว่าเด็กสมัยนี้ คนสมัยนี้แบบยิ่งหนักกว่าเดิม
ใช่ใช่
นะแบบโอ้โหเจอรถแห่เข้ามาแต่ละทีนี่ดังตึมแต่เมื่อวานเนี่ยผมขับรถเนี่ยโดนรถแห่กันแบบเสียงดังมากอะแล้วปิดถนนนะแล้วผมก็
อืม
ต้องชิดมาพอขับรถผ่านรถแห่ มันกระแทกเข้ามาเนี่ยโห เสียงดังมาก นะ
อืม
แล้วคนก็แบบมัวเมาอยู่กับสิ่งเหล่านั้นโอ้น่าสงสารมาก นะครับ ข้อที่5ว่า เพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเองแต่ได้ประกาศพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและประกาศว่าตัวเราเองเป็นทาสของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซูนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องแน่นอนพี่น้องอาจจะเจออุปสรรคเจอสิ่งต่างๆในการประกาศข่าวประเสริฐเจอคนที่เขาไม่เชื่อใช่ไหมครับ ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเรา เราประกาศพระเยซูใช่ไหมครับ แล้วก็ อาจารย์เปาโลก็พูดให้เขาเห็นภาพเลยอาจารย์เปาโลไม่ได้มาเป็นนายของเขา แต่อาจารย์เปาโลมาเป็นอะไรครับทาส มาเป็นทาสของ ทาสของโครินธ์ เพราะเห็นแก่พระเยซูดังนั้นวันนี้เราอาจจะต้องเป็นทาสรับใช้นะครับทาสสมัครนะครับ แต่ว่าเราเป็นทาสของพระเจ้านะไม่ใช่เป็นทาสของแต่โอเคอาจารย์เปาโลพูดให้เห็นภาพ อาจารย์เปาโลพูดให้เห็นภาพว่าเป็นเหมือนทาสเลยมาเพื่อรับใช้พวกท่านนะ มาเพื่อดูแลพวกท่านนะ เพราะเห็นแก่พระเยซูนะครับ ดังนั้นคำว่าทาสตรงนี้คือทาสรับใช้ในเพื่อเห็นแก่พระเยซูนะครับ เพราะนายใหญ่ของเราคือพระเยซูคือพระเจ้าใช่ไหมครับ ข้อ6ว่าเพราะว่าพระเจ้าผู้ตรัสว่า ให้ความสว่างออกมาจากความมืด ทรงส่องสว่างเข้าไปในใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงพระสิริของพระเจ้าที่ปรากฏบนพระพักตร์ของพระคริสต์นะครับ เอเมนนะครับดังนั้น พระเจ้าทรงสำแดงให้เราเห็นแล้วนะครับแล้วก็พระองค์ทรงทำให้เราสว่างทำให้เราเข้าใจเพราะความสว่างของพระเจ้าได้ส่องเข้ามาในใจเราใช่ไหมครับทำเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้เราจึงรู้ไงเราจึงรู้แจ้งเราไม่ได้มืดมนไม่ได้มืดบอดอีกต่อไปนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทำอาจารย์เปาโลก็ย้ำโครินธ์นะพวกท่านได้ถูกส่องสว่างเข้ามาความสว่างของพระเจ้าส่องสว่างเข้ามาในใจของพวกท่านแล้วไม่ใช่หรืออาจารย์เปาโลกำลังย้ำในข้อที่7ว่าแต่เรามีข้อล้ำค่านี้แต่เรามีของล้ำค่านี้ อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองนะครับ ก็ของล้ำค่านี้ ก็คือความสว่างของพระเจ้าอยู่ในภาชนะดินภาชนะดินก็คือเรือนนี้นะครับร่างกายของเราเป็นเหมือนภาชนะดิน นะครับเพื่อให้เห็นว่าฤทธิเดช อันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเนี่ยไม่ได้มาจากตัวของอาจารย์เปาโลนะแต่มาจากพระเจ้านะครับเราเผชิญความยากลำบากรอบด้านนะครับสิ่งนี้คืออาจารย์เปาโลกำลังยกตัวอย่างอาจารย์เปาโลเยอะเจอเยอะ เจอสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมาย แต่อาจารย์เปาโล รู้ว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับอาจารย์เปาโลนะครับอย่างเช่นข้อ8ว่าเราเผชิญความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ ไม่ถูกบทขยี้เราสับสนแต่ก็ไม่หมดหวังนะครับ นี่คือคนของพระเจ้าจะเป็นลักษณะนี้ครับ เราอาจจะเจอความยากลำบากรอบด้านแต่ก็ไม่ถึงกับกระดิกไม่ได้ใช่ไหมครับเรากระดิกได้อยู่ใช่ไหมอาจจะเจอขนาบปึ๊บ รอบด้านเลยนะครับมาทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งหน้าทั้งหลังแต่ก็ยังพอกระดิกได้นะไม่ถึงกับตายนะครับ อาจจะเกิดความคิดสับสนบ้าง แต่ก็ไม่เคยหมดหวังนะครับความหวังของพระเจ้ายัง ปักแน่นอยู่ในใจของเราเสมอใช่ไหมครับข้อ9ว่าเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง เราถูกตีให้ล้มลงแต่ก็ไม่ถูกทำลายนะครับ
ค่ะ
นะ เอเมนดังนั้นอาจารย์เปาโลกำลังบอกอะไรกำลังบอกว่าเจอแน่นอนนะครับ ถ้าเรารับใช้พระเจ้ายังไงก็เจอแต่ไม่ตายหรอกหน้านะประมาณเนี้ยนะอาจารย์เปาโลกำลังบอกนะครับผมชอบตรงนี้บอกว่าเราถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งนะครับ มีคนหนึ่งนะครับที่พูดถึงว่า คือแม้ว่าใครจะไม่อยู่กับ เขา แต่พระบิดาก็ยังอยู่กับเขานั่นก็คือพระเยซูใช่ไหมครับพี่น้องจำได้ไหมครับพระเยซูพูดกับสาวกว่า พวกท่านจะทิ้งเรา แต่เราก็ยังจะอยู่กับพระบิดานะครับก็นั่นคือภาพนะครับดังนั้นคนของพระเจ้าวันนี้เราอาจจะถูกทอดทิ้ง นะครับอาจจะถูกคนรอบข้างถูกญาติพี่น้อง
ค่ะ
อาจจะถูกใครที่ไม่เข้าใจเราทอดทิ้ง แต่ ก็ เรายังมีพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราใช่ไหมครับเราก็ไม่ถึงกับถูกทอดทิ้งแม้จะถูกข่มเหงแต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้ง แล้วก็ยิ่งกว่านั้นผมเชื่อว่า เราจะได้พี่น้องเยอะขึ้นด้วยเราจะได้พ่อแม่เยอะขึ้น ได้ครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าใช่ไหมครับ เราถูกตีให้ล้มลงแต่ก็ไม่ถูกทำลายนะครับก็ไม่ตายนั่นเอง อาจารย์เปาโลเป็นไงครับโดนตี จนเขาลากออกไปนอกเมืองเพราะคิดว่าตายแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แต่ก็ไม่ตาย ข้อ10บอกว่าเราแบกความตายของพระเยซูไว้ในร่างกายเสมอ เพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายของเราด้วยนะครับ นั้น อาจารย์เปาโลมีส่วนในการตายของพระเยซู เพื่อว่าการเป็นขึ้นมาของพระเยซูก็มีส่วนในชีวิตของอาจารย์เปาโลด้วยเช่นเดียวกัน นะครับก็เป็นภาพตรงนี้นะครับดังนั้นพระเยซูคริสต์จะปรากฏในชีวิตของเราอยู่เสมอ ฮาเลลูยานะครับ ดังนั้นเราต้องโชว์พระคริสต์นะครับโชว์สำแดงชีวิตของพระคริสต์อยู่ในชีวิตของเราอยู่เสมอ ข้อที่11ว่าเพราะว่าเรามีชีวิตอยู่นั้นก็ถูกมอบไว้กับความตายอยู่เสมอเพราะเห็นแก่พระเยซูเพื่อชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในร่างกายเนื้อหนังที่ต้องตายของเรา เอเมนไหมครับดังนั้นก็ในข้อนี้เราก็กลับไปอ่านที่กาลาเทีย2ข้อ20ได้เลยนะครับเพราะว่าเราได้ตรึงชีวิตของเราไว้แล้วกับพระคริสต์ใช่ไหมครับ เราได้ตายแล้วแต่พระคริสต์ต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเรานะครับนั่นคือสิ่งที่เราควรตระหนักแล้วก็ตายไม่ใช่ ตายแล้วฟื้นตายแล้วฟื้นนะตายแล้วตายเลย <laughs> เดี๋ยว เราต้องอธิษฐานกับพระเจ้าทุกวันนะครับขอพระเจ้าลูกตายแล้วให้พระคริสต์ดำเนินชีวิตให้พระคริสต์ปรากฏอยู่ในชีวิตของลูกทุกวันทุกเวลานะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องบอกกับพระเจ้าใช่ไหมครับข้อ12ว่าฉะนั้นความตายจึงกำลังทำการอยู่ในเรา แต่ชีวิตกำลังทำการอยู่ในท่านทั้งหลายนะครับฮาเลลูยาอาจารย์เปาโลยินดีนะครับที่จะตายเหมือนพระคริสต์อ่ะพูดง่ายว่าพระเยซูคริสต์ ตายเพื่อคนทั้งโลกใช่ไหมครับอาจารย์เปาโลก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันอาจารย์เปาโลกำลังบอกว่าท่าทีของอาจารย์เปาโลก็จะตายเพื่อจะเห็นชีวิตอีกมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับดังนั้นเราก็ต้องตายเหมือนกันเมื่อเราตายต่อตัวเองแล้วพระคริสต์เกิดขึ้นในเราชีวิตก็จะเกิดขึ้นอีกมากมายเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่พระคำของพระเจ้ากำลังบอกเรานะครับข้อ13ว่าและเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกับที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อฉะนั้นข้าพเจ้าจึงพูดเราก็เชื่อฉะนั้นเราจึงพูดด้วยเอเมนไหมครับ ดังนั้นพูดด้วยความเชื่อครับวันนี้เราเชื่อว่าชีวิตของเราได้ตายแล้วแต่พระคริสต์ต่างหากที่ดำเนินชีวิตอยู่ในเราพระคริสต์ต่างหากที่ทำงานในชีวิตของเราดังนั้นวันนี้เราพูดด้วยความเชื่อครับว่าพระเจ้า พระเยซูคริสต์พระคริสต์ทรงอยู่ในชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่เราต้อง คือสิ่งนี้ เราต้องพูดนะพูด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  ดังนั้นเราต้องจึงอธิษฐานทุกวันไงอธิษฐานทุกวัน พระคริสต์ดำเนินชีวิตอยู่ในลูกของพระเจ้ากระทำกิจอยู่ในลูก ลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่กับลูกพระองค์ทรงกระทำในชีวิตของลูกนี่คือสิ่งที่เราต้องพูดพูดทุกวันนะครับ เพราะเราเชื่อใช่ไหมครับ เพราะพระเจ้าต้องการให้เรา อย่างคำเทศนาสัปดาห์เมื่อกี้ใช่ไหมครับสิ่งที่ออกมาจากปาก ก็ออกมาจากใจใช่ไหมครับดังนั้น เราสะสมสิ่งนี้เราพูดออกมาพูดออกมาแล้วใจของเราก็จะเต็มไปด้วยความเชื่อด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่14ว่าเรารู้ว่าพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นขึ้นมานั้นจะทรงทำให้เราเป็นขึ้นมากับพระเยซูด้วย นี่ครับเราต้องพูดนะครับและจะทรงพาเราเข้าเฝ้าพร้อมกับท่านทั้งหลายเห็นไหมครับพระเยซูผู้ทรงเป็นขึ้นมานั้นก็จะทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่15ว่าเพราะว่าทุกๆสิ่งก็เป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่านเพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงจนจำนวนมาถึงคนจำนวนมากขึ้นการขอบพระคุณก็จะมีมากยิ่งขึ้นอันเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าพี่น้องลองมองภาพนะครับว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีชีวิตเกิดขึ้นชีวิตเกิดขึ้นชีวิตในที่นี้คือชีวิตใหม่นะไม่ใช่ ตัวเก่านะครับชีวิตเกิดขึ้นนะครับมีคนรับเชื่อพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้น พี่น้องจะได้ยินคำขอบพระคุณพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นเช่นเดียวกัน นะเมื่อเช้านี่ผมก็ ตอนที่ช่วงอธิษฐาน ผมก็มี สิ่งที่ผมอธิษฐานบอกว่าพระเจ้าวันนี้ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดอวยพรให้การที่เราออกไปเยี่ยมเยียนออกไปประกาศออกไปทำการต่างๆเราจะเห็นผู้เชื่อ ได้ขอบพระคุณพระเจ้าใช่ไหมครับเห็นคนที่เราไปประกาศเขาได้ขอบพระคุณพระเจ้า
ค่ะ
นะครับก็เราจะเห็นอย่างนี้เราเห็นการขอบพระคุณพระเจ้ามากขึ้นมากขึ้นนะครับเวลาที่เราเห็นลูกแกะเราขอบพระคุณพระเจ้าเราดีใจไหมครับ เราก็จะดีใจนะเราเห็น
ใช่
ดังนั้นผมเชื่อว่าสิ่งนี้จะมากขึ้นมากขึ้นในคริสตจักรของเราด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะครับ นี่คือสิ่งที่อาจารย์เปาโลเน้นย้ำวันนี้ก็คือว่างานรับใช้แน่นอนอาจจะมีอุปสรรคบ้าง แต่ไม่ทำให้เราตายหรอกนะไม่มีใครรับใช้พระเจ้าแล้วตายแน่นอนนะฮะถ้าตายก็ ตายตัวเก่าตายใช่ไหมครับแต่ตัวเก่าตายนะครับชีวิตใหม่เกิดขึ้นนะครับ ดังนั้นไม่ต้องย่อท้อข้อที่16ถึง18เป็น ข้อพระคัมภีร์ที่เราท่องจำอยู่แล้วใช่ไหมครับฉะนั้นเราจึงไม่ย่อท้อจึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่สภาพภายในนั้นก็ได้รับการเปลี่ยนแปลง
คือ
ใหม่ทุกวันนะจำเริญขึ้นใหม่ทุกวันเพราะว่าความทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆนะ ก็ประเดี๋ยวประดาวนะครับซึ่งจะไปเทียบกับศักดิ์ศรีนิรันดร์ที่เราจะได้รับไม่ได้เลยนะครับนั้น เราไม่ได้สนใจกับเพียงแค่สิ่งที่ตามองเห็นแต่วันนี้เราสนใจภายในเอาใจใส่ในสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้นก็ถาวรนิรันดร์นะครับนี่คือสิ่งที่เราควรตระหนักนะครับดังนั้นอย่าไปใส่ใจอะไรกับโลกนี้เยอะนะครับมัน นะครับเดี๋ยวมันก็เสื่อมสูญไปแต่สิ่งที่เราควรใส่ใจคือจิตวิญญาณของเราที่จะต้องจำเริญขึ้นภายในจำเริญขึ้นทุกวันทุกวัน เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าใช่ไหมครับเราก็จะเห็น สิ่ง ที่พระเจ้ากระทำกิจอยู่ในเรามากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน เอเมนครับก็ผมจบแค่นี้แล้วกัน